โอ้โห แล้วสองคะแนน โอ้โห ครับกาลสินดีต้องออกมาข้างนอกชยากูลเล็งสองคะแนน โอ้โห
ตีเสมอฮะมัน ได้ จังหวะนี้เอาละบอลหลุดมือครับเป็นบอลของเกตพิชัย เป็นบอลของเกตพิชัยข้ามลูกนี้ เกตพิชัยยิงสองคะแนนลูกนี้
แม่แถมให้อีกคะแนนนึงครับ โอ้โห
เอาแบบขาดขาดไปเลยฮะ
โอ้โหแม่
ยิงสองคะแนนลงไปเลยฮะหมุนตัวยิงกลางอากาศลูกนี้
ครับแม่อยากเห็นภาพช้าครับเพราะว่าไม่ได้ยืนนิ่งๆครับ เป็นการ
ภาพช้าครับ
หมุนตัวแล้วก็ jump shot ครับ
หมุนตัวแล้วยิงฮะ
อืม
ทีลูกโทษมันยิงง่ายไหมฮะขอยิงสอง